พอพูดถึงเรื่องภาษีทีไรนะครับ หลายคนก็คงจะปวดหัวกันทุกทีเลยใช่ไหมครับ แต่ว่านะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละครับ แต่จะทำให้มันง่ายขึ้นเยอะเลย เราจะมาดูกันว่าประกันเนี่ยจะมาเป็นฮีโร่ช่วยลดหย่อนภาษีได้ยังไง โอ้โห ประโยคนี้ผมว่าโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่เจอกันบ่อย ๆ เลยตอนสิ้นปีคือแบบทำงานมาเหนื่อยๆ เงินเดือนก็ขึ้นมานิดเดียว แต่พอเห็นตัวเลขภาษีที่ต้องจ่ายเท่านั้นแหละ ถอนหายใจเลย แล้วถ้าเกิดว่าเรามีวิธีเหรอครับ มีวิธีที่จะเก็บเงินส่วนเนี้ยไว้กับตัวเราเองได้มากขึ้น แทนที่จะต้องจ่ายออกไปเป็นภาษีทั้งหมด มันจะดีขนาดไหน ลองคิดดูสิครับ และข่าวดีก็คือมันทำได้จริงครับ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย การใช้ประกันมาลดหย่อนภาษีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การประหยัดเงินธรรมดานะครับ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่แบบ โอ้โห ได้ประโยชน์ถึง สอง ต่อในครั้งเดียวเลย ประโยชน์ สอง ต่อที่ว่าก็คือ ต่อแรกเนี่ยชัดเจนเลยคือเงินภาษีที่ต้องจ่ายให้รัฐเนี่ยมันลดลงจริง ๆ ส่วนต่อที่ สอง อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือเงินค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลย แต่มันแค่เปลี่ยนร่างครับ ไปเป็นกองทุนที่คอยคุ้มครองชีวิต คุ้มครองสุขภาพ หรือกลายเป็นเงินออมไว้ใช้ในอนาคตของเราเอง พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ งั้นเรามาลองดูตัวเลขกันจริง ๆ เลยดีกว่าครับ จะได้รู้กันไปเลยว่ากลยุทธ์นี้มันช่วยให้เงินอยู่ในกระเป๋าเราได้มากขึ้นขนาดไหน เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ เรามาลองดูตัวเลขกันจริง ๆ ดีกว่า สมมุติว่าปีนี้มีรายได้รวมทั้งปีอยู่ที่ แปดแสน บาท ซึ่งก็เป็นฐานรายได้ที่หลาย ๆ คนน่าจะพอเห็นภาพตามได้นะครับ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้วางแผนลดหย่อนอะไรทั้งสิ้น จากรายได้ แปดแสนเนี่ยก็จะต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ แต่ทีนี้เราจะมาใช้เครื่องมือกันแล้วครับ สมมุติว่าเราจัดเต็มเลยนะคะ ซื้อประกันชีวิตใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มเพดานไปเลยแสนหนึ่งแล้วก็บวกประกันบำนาญเข้าไปอีก สองแสน บาท พอรวมกันปุ๊บ เท่ากับว่าเรามีตัวช่วยลดหย่อนเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง สามแสน บาทแน่ แล้วผลที่ได้คืออะไร ดูนี่เลยครับ จากภาษีที่ต้องจ่าย สองหมื่นห้าพัน พอเราเอา สามแสน บาทนี้ไปหักออกปุ๊บ ยอดภาษีใหม่ที่เราต้องจ่ายจะเหลือแค่ประมาณ หมื่น บาทเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าต่างกันเยอะขนาดไหน เท่ากับว่าเราประหยัดเงินไปได้ถึง หมื่นห้าพัน บาทเลยนะ นี่คือเงินสดๆ ที่ยังอยู่ในกระเป๋าตังค์เราไม่ได้ไปไหนเลย ประเด็นที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดเงิน แต่เป็นการเปลี่ยนเส้นทางของเงินครับ คือแทนที่เราจะมองว่าเงิน หมื่นห้าเนี่ย เป็นเงินที่ประหยัดได้ ลองมองใหม่ว่ามันคือเงินที่ถูกย้ายครับ ย้ายจากช่องที่ต้องจ่ายให้รัฐ มาอยู่ในช่องของการลงทุนเพื่ออนาคต เพื่อดูแลตัวเราเอง ใช่เลยครับ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากนะคะ เราไม่ได้แค่ประหยัดภาษี แต่เรากำลังเปลี่ยนเส้นทางเงินก้อนนั้น ให้มันไหลกลับมาดูแลตัวเราเอง แล้วก็คนที่เรารักนั่นเอง เอาล่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนก็คงจะเริ่มคิดแล้วว่า โอเค น่าสนใจ แล้วฉันจะเลือกประกันแบบไหนดีล่ะ หลักๆ เลยนะครับ เราจับคู่ได้ตามเป้าหมายของชีวิตเลย ถ้าเรากังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล กลัวว่าถ้าป่วยขึ้นมาจะกระทบเงินเก็บ การจับคู่ประกันชีวิตกับประกันสุขภาพ อันนี้ก็เหมาะมาก แต่ถ้าใครเป็นสายวางแผนระยะยาว มองไปถึงตอนเกษียณนู่นเลย อยากมีเงินใช้แบบสบายๆ การจับคู่ประกันชีวิตกับประกันบำนาญก็เป็นตัวเลือกที่ใช่เลยครับ เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกที่ว่าภาษีเป็นภาระที่ต้องจ่ายทุกปี ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างพลังให้กับการเงินของตัวเองได้เลยนะ สิ่งที่อยากจะย้ำให้จำกันได้แม่น ๆ เลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยภาษีไม่ใช่ตัวเลขที่ตายตัว เราบริหารจัดการได้ สอง. ประกันไม่ใช่แค่เรื่องความคุ้มครอง แต่มันคือเครื่องมือวางแผนการเงินชั้นดีเลย และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุดคือ เรานี่แหละครับที่เป็นคนกำหนดทิศทางเงินของเราได้ ว่าจะให้มันไปอยู่ที่ไหน สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า เงินก้อนที่เราจะต้องจ่ายให้รัฐอยู่แล้วเนี่ย เราจะลองเปลี่ยนเส้นทางของมัน ให้มันไหลกลับมาดูแลตัวเราเองในอนาคตกันดูไหมครับ